สวัสดีครับ samefordreview ครับผม คลิปนี้จะมาเก็บบรรยากาศนะครับ ก่อนจะส่งมอบนะครับผมรถเรามีหลายแบบหลายสไตล์นะครับ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ล้างขัดเคลือบสีเรียบร้อย อย่างเช่นคันขาวนี้นะครับเป็น เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับผมราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท ตัวนี้แต่งเรียบๆนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้มีใช้เงินออกรถไม่เยอะแน่ครับผม ต่อมา เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ สี่ประตูตัวเริ่มต้นของเราชุดนี้เป็นชุดแต่ง Hummer นะครับ เอ็กซ์ แอล Plus ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทครับ สุดฮิตอีกรุ่นหนึ่งเลย จัดแต่งอะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าเหล็ก Hummer เอฟ โอ อาร์ ดี ขนาดใหญ่นะครับ พร้อมพร้อมยาง Monster ครับ เอ ที สอง ครับตัวนี้ ชุดเหล็กนะครับ นี่มาออฟโรดเลย มาอีกคันหนึ่ง เอ็กซ์ แอล ที ครับ ตัวนี้เดิมๆนะฮะ เปลี่ยนแค่กระจังหน้า ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สีขาวหายากเลย เอ็กซ์ แอล ที ตัวนี้ ใส่กระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี อย่างเดียวนะครับ มาดูกันที่ Wildtrak นะครับผมขับสอง หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาท ตัวนี้เปลี่ยนหน้าใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ครับผม ล้างเคลือบเรียบร้อย เงาแวบ มาดูในส่วนของ Wide Body กันมั่งครับ ตัวนี้เป็น Wildtrak เช่นเดียวกันนะครับผม ใส่ชุดแต่ง Wide Body เห็นไหมครับ เพิ่มไซส์ขึ้นมาเท่ากับ Raptor นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้ยกนะครับผม เปลี่ยนเป็นล้อ เอ ที ขอบ สิบแปด Monster นะครับ เหมือนกัน เอ ที สอง ใส่บันได Hummer ด้วย สวยงามครับ คันนี้ มาดูคันนี้กันบ้างเลยครับ อาจจะย้อนแสงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูคันนี้กันเลยครับ อันนี้เป็น Wildtrak เช่นเดียวกันนะครับ ผมขับสองเหมือนกัน Wide Body เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ Wide Body จะเพิ่มไซส์รถขึ้นมานะครับผมมองดูง่ายๆคือตัวรถนะครับ จะเพิ่มขนาดออกมาจากไฟนะครับ ทั้งหน้าและท้าย body มันจะเพิ่มขึ้นมา sport bar ยังเป็นของ Wildtrak อยู่นะครับ ล้อขอบ ยี่สิบ ครับผม ออกเซตลบสิบแปด ยก สอง นิ้วแน่นอนคันนี้ ใส่หน้าเหล็ก hammer ด้วยนะครับ wide body นี่ใส่เหล็ก hammer นี่มันดุดันมากนะครับผม ใหญ่โตมโหฬารจริงๆ คลิปวันนี้นะครับผมนี่คือสุดท้ายนะครับ ก่อนจะส่งมอบ ก็ต้องมาล้างขัดเคลือบสีกันก่อน ถ้าพี่ๆมีข้อสงสัยอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลตัวรถ ชุดแต่งของแถมหรือโปรโมชั่นต่างๆ ติดต่อเซมมาได้นะครับ ทางช่องทางที่ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้ เซมยินดีที่จะตอบคำถามพี่ๆเสมอครับ ยังไงก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องกัน เดี๋ยวคลิปนี้เอามาให้ดูนะครับ แต่งหลายแบบหลายสไตล์หลายสไตล์นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ฉันขอเป็นตัวของตัวเอง